ต่อจากนี้ไป ขอเชิญคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน รับฟังนิยายวายฟินสุดๆ จากนักเขียนที่น่ารักที่สุดคนนี้ ก่อนจะไปรับฟังนิยาย แอดขอกำลังใจ จากคุณผู้ฟังทุกท่าน ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันให้เยอะๆนะครับ จากนี้ไปหัวใจเพื่อคุณ ตอนที่ 42 ครึ่งมนุษย์ที่สูญเสียสัตว์เทวะ ผู้คนในโลกล่า ช่างโง่เขลายิ่งนัก ที่ต่างมัวเมา แข่งแย่งฆ่าฟันชีวิตกันเพื่อให้ตัวเองได้เป็นใหญ่ ต่างคนก็ต่างคิดว่าถ้าฆ่าไรออนดากอนได้แล้ว ตัวเองจะกลายไปเป็นเจ้าของ ของเจ้ามังกรเพลิงตัวใหญ่ยักษ์ตัวนั้นได้ <laughs> ถึงเขาตายไป ก็เกิดใหม่ เพื่อที่จะมาเป็นเจ้านายของมันอีกอยู่ดี มีอยู่ทางเดียว คือต้องฆ่าเขา แล้วต้อง ห้ามไม่ให้เขาได้เกิดอีก แล้วจะทำยังไงล่ะ ในเมื่อภูตวิญญาณทั้งสี่ ก็คือเจ้าของวิญญาณทั้งปวง คงไม่ยอมมอบวิญญาณของเขาให้กับใคร ผู้ที่ซึ่งเป็นมิตรกับไรออนดากอน สำหรับผมแล้ว ไม่มีสิ่งไหน ง่ายกว่ากันเลย จี้ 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 คุณอาทิเรียส ลูบไล้ไหลขนสีน้ำตาลเข้มของปอมอย่างอ่อนโยน เรียวนิ้วมือคลอเคลียแผ่วเบาใต้คางเล็กๆอย่างเอ็นดู จนเจ้าตัวเล็ก พิมพ์หลับตาเคลิ้มไป เจ้าตัวจ้อยของผมนี่ก็ช่างขี้อ้อนมากเหลือเกิน มันใช้ฟันซี่เล็ก งับนิ้วมือหนาของอีกคนอย่างหยอกล้อเบาๆ แกล้งให้อีกคนตีเบาๆแล้วก็หลบ พอเขาหยุดตีก็แกล้งทำเป็นงับนิ้วมือของเขาเข้าปากเล็กๆของมันเข้าไปใหม่ คุณเลขาของท่านประธาน ก็ก้มมองแล้วยิ้มกลิ่ม ผมขอแตะมันได้ไหมครับ ผมตัดสินใจเอ่ยถามขึ้นด้วยความเอาแต่ใจตัวเอง อยากสัมผัส อยากรับรู้ถึงความรัก ความหวังดีที่ได้รับจากมัน คุณอาทิเรียสเงยหน้าขึ้น มองผมด้วยรอยยิ้มอ่อนละมุนทันทีที่ผมถามจบ ได้สิครับ แต่อย่าคิดแย่งแฟนผมนะ ผมเตือนไว้ก่อน คุณอาทิเรียสพูดติดตลกด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม พร้อมกับยื่นมือที่มีเจ้าตัวเล็กเกาะอยู่ที่มือหนาของเขามาทางผม รู้แล้วว่าอยากให้ผมรู้สึกดี และผ่อนคลายขึ้นมาบ้าง มันมองเห็นผมและก็ได้ยินที่ผมพูดทุกอย่าง แต่ไม่รู้ว่ามันจะจำผมได้หรือเปล่า อารมณ์คงเหมือนประมาณว่า คนที่ตายแล้วเกิดใหม่ ประมาณนั้นละมั้ง มันจะจำผมได้ไหมครับ ลองดูสิครับ ผมค่อยๆเอื้อมมือไป หมายจะแตะที่พวงแก้มกลมๆของปอมอย่างกล้าๆกลัวๆ เจ้าปอมมันกระพริบตากลมโตปลิบๆ หูกับหางของมันสั่นดิกตั้งตรง แสดงสีหน้าอย่างตกใจ แกจะจำฉันได้หรือเปล่านะ แกจะจำฉันไม่ได้เชียวเหรอปอม เรียวนิ้วมือ ประสานกันกับหัวใจ สั่งให้เสี้ยวสมองของผม ตัดสินใจให้วาดปลายนิ้วชี้ แตะสัมผัสกับสัตว์เทวะที่ถูกชุบชีวิตขึ้นมาด้วยพลังชีพของอัลการาฟาคาม อเล็กซานเวีย ไรออนดากอน ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในตำนาน ทันทีที่ปลายนิ้วมือของผม สัมผัสโดนแก้มนุ่มนิ่มของมัน กระแสไฟฟ้าแรง สถิตที่ถูกปล่อยออกมาจากปลายหางสีน้ำตาลเข้มของเจ้าปอม ก็ส่งตรงมาหาผมทันที ผมผงาดตวัดมือกลับหาตัวเองอย่างรวดเร็วด้วยความตกใจ จากอาการเจ็บแป๊บที่แล่นเข้ามาที่มือจนทำให้เกิดอาการชาไปทั่วทั้งแขนข้างขวานั้น จี้ โอ๊ย ปอม หยุดนะคุณ วินาทีที่ผมชักข้อมือกลับ น้ำตาของผมไหลพรากอาบท่วมไปทั้งหัวใจ แต่ไม่อาจแสดงออกมาให้เจ้าของที่แท้จริงของมันได้รับรู้ ได้ถึงความน่าอาย ที่ทั้งรู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่า มันไม่ใช่สัตว์เทวะของผมอีกต่อไปแล้ว แต่ก็ยังพยายามฝืนหลอกตัวเองอยู่ได้ เพราะพลังชีพที่หล่อเลี้ยงร่างกายของมัน ได้รับจากคนอื่นไปแล้ว ผู้ที่ชุบชีวิตของมันขึ้นมาใหม่ ก็คือเจ้านายคนใหม่ของมัน แต่ทันใดนั้นเอง เจ้าปอมก็วิ่งพล่านไปมาทั่วร่างกายสูงโปร่งของคุณอาทิเรียส อย่างกับว่ามันกำลังกลัวอะไรมากๆ แม้แต่คุณอาทิเรียสเองก็ตกใจ อย่างแสดงออกมาทางสีหน้าอย่างเห็นได้ชัดเจน เสียงจี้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 ของมันร้องร่างดันสนั่นห้อง มันวิ่งปีนป่ายไปทั่วร่างอวตารของคนรักของมัน ที่ตอนนี้ยิ่งทวีคูณความตื่นกลัวขึ้นมาเรื่อยๆ จนมันซุกร่างเล็กที่สั่นละริกเข้าไปอยู่ภายในเสื้อของคุณอาทิเรียสในที่สุด เมื่อเสียงฝีเท้า ของใครบางคน ดังใกล้เข้ามา และปรากฏร่างหนาขึ้นด้วยสีหน้าเคร่งขรึม พร้อมกับเรียวคิ้วเข้ม ที่ขมวดนิ้วเข้าหากัน คุณคราม อย่าทำอะไรมันนะครับ ผมขอร้อง นายครับ ออกไปข้างนอกไป ทุกคนต่างขอร้องเขา เอากระฟาคามถอนหายใจออกมา ก่อนเอ่ยน้ำเสียงกดต่ำสุด ราวกับอดกั้นความรู้สึกและเก็บกักมันเอาไว้ภายในดวงตาสีเลือดที่กำลังวาวโลดอยู่ในตอนนี้ พร้อมกับที่ผมก็รอบถอนหายใจดังเฮือกใหญ่ เมื่อคุณอาทิเรียสพาปอมรีบเดินออกไปอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนเขากำลังโกรธจัด ไม่ยอมมองหน้าผมเลย ขอบคุณนะครับที่ไม่ทำอะไรมัน ผมจะบอกอะไรคุณไว้ให้ คุณไม่ใช่คนแรกและคนเดียวที่สูญเสียสัตว์เทวะในครอบครอง แล้วยังมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ โจเซฟเอง เขาก็ถูกพ่อแม่ของเขาช่วยเอาไว้ให้ใช้ชีวิตอยู่อย่างปราศจากสัตว์เทวะข้างกายเหมือนกัน เพราะฉะนั้น อย่าได้คร่ำครวญ หรืออะไรอาวรณ์อะไรอีกเลย ไปอาบน้ำ แล้วตามผมไปที่ห้องทำงาน ฮะ คุณหมอโจเซฟงั้นเหรอ คุณหมอเอง ก็ไม่มีสัตว์เทวะเหมือนกันกับเรางั้นเหรอ แล้ววันนั้นผม พูดอะไรออกไป คุณไม่เข้าใจผมหรอกว่าการที่ต้องสูญเสียสัตว์เทวะไปมันเป็นยังไง คุณไม่ได้เสียสัตว์เทวะไปอย่างผม คุณไม่มีวันเข้าใจหรอก วันนั้นที่ผมพูดออกไป ผมขอโทษ คุณคลามเดินจากไป พร้อมปล่อยให้ผมอาบน้ำชำระร่างกายของตัวเอง และตามเขาไปที่ห้องทำงาน ตามที่เขาสั่งทิ้งท้ายเอาไว้ กว่าที่ผมจะสงบสติอารมณ์ลงได้ ก็ใช้เวลานานพอสมควร ผมเดินเข้าไปในห้องทำงานที่ติดอยู่กับห้องนอน ด้วยขอบตาบวมแดง ใบหน้าซีดเผือดพอแช่น้ำนานเกินไป ก็กว่าจะหยุดร้องไห้ได้สำหรับคนบ่อน้ำตาลตื้นอย่างผม มันเป็นเรื่องยากนี่นา สายตาค้ามคลม เหลือบมองหน้าผมทันทีที่ผมหยุดเดินอยู่ตรงหน้าโต๊ะทำงานของเขา เขา เงยหน้าเรียบนิ่งแต่แสนเสน่ห์ด้วยความหล่อที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ไม่ว่าจะทำหน้าแบบไหนอยู่ ก็หล่อไปหมด แต่ดูหน้าผมสิ หน้าซีด ตาโบ ขอบตาช้ำ แถมบวงแดง ปากง้ำงอ หมดสภาพ <laughs> เอา หัวเราะเยาะเราเฉยเลย แต่บ้านี่ คุณอยากเจอโจเซฟไหม ผมพยักหน้าหงึกๆทันทีที่คุณคลามเอ่ยถามผมอย่างรู้ใจ ตอนแรกว่าจะโกรธที่ถูกหัวเราะเยาะซะหน่อยแต่ตอนนี้คิดว่าไม่ดีกว่า เดี๋ยวผมพาไป ขอบคุณมากครับ แต่มีข้อแม้นะ นั่น ข้อแม้ อะไรเหรอครับ คุณต้องจูบผมก่อน คุณคราม เฮ้ย ผมจะเดินนำหน้าไปก่อนนะครับ ผมถอนหายใจออกมาเสียงดังต่อหน้าเขาก่อนจะเดินสวนออกไปเลยแบบไม่รอฟังเสียงคนข้างหลังว่าจะพูดว่าอะไรต่อ เดินนำหน้าไปเลยเหรอ ไม่รับฟังข้อแม้ของผมหน่อยเหรอ คุณคราม ไม่ฟังหรอกครับ โบจุน คุณรู้เหรอว่าไปทางไหน ไปทาง ผมหยุดชะงักลงทันที ที่ถูกสกัดดาวรุ่งของคนที่กำลังอวดดีแต่จำทางไม่ได้ ผมค่อยๆหันไปมองสบตาหวานล้ำสีครามวาววับของเขา เรียวปากหยักอมยิ้มละมุนละไมตรงมุมปากยังไม่เคยเห็นมาก่อน ทำให้คน หน้าบางอย่างผม รู้สึกเหมือนสองแก้มกำลังร้อนชา มันอดอมยิ้มจนแก้มป่องตามเขาไปไม่ได้เลย ผมเอื้อมมือไปหยิกกล้ามแขนแกร่งของเขาแผ่วเบา ด้วยความกลบเกลื่อนความเคอะเขินที่ทำอะไรไม่คิดต่อหน้าเขา คุณคราม ผมให้คุณเดินนำหน้าไปก่อนก็ได้ ผมบอกให้คุณจูบผมก่อน คุณคราม ไป ไปเดินไปครับ ไปสิ ผมทุบแขนของร่างแก่งเบาๆพร้อมผลักให้เขาเดินไปข้างหน้า เขาแทบจะไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอะไรเลย แกล้งเก่ง เอากระฟาคราม แกล้งทำเป็นตัวแข็งทื่อ ก่อนหันหน้าหล่อคมของเขากลับมาสบดวงตากลมโตของผมไกลๆพร้อมกับกุมมือผมไว้อย่างอบอุ่น แล้วจูงให้เดินไปพร้อมกับเขา ก่อนจะหันกลับมาทำหน้านิ่งๆเหมือนที่เคยทำแต่ผมนี่สิ ตอนเนี้ย ร้อนวูบวาบไปทั้งตัวเลย เขาว่ากันว่าไอ้หมอนี่ มันไม่ได้เก็บหัวใจไว้กับตัวเอง แต่มันเก็บหัวใจของมัน ไว้กับไอ้มังกรตัวนั้น มังกร อนาล็อกน่ะเหรอ ใช่ แค่หาว่ามังกรตัวนั้น อยู่ที่ไหน หามันให้เจอ แล้วฆ่ามันซะ ใครจะไปหาเจอกันล่ะ ใครๆเขาตามหาไอ้มังกรตัวนั้นมาเป็นหมื่นปีแล้ว ยังไม่มีใคร หามันเจอเลยสักคน ฉันนี่แหละ จะเป็นคนที่หามันเจอ แล้วฆ่ามัน ด้วยมือของฉันเอง จบไปอีกหนึ่งตอนแล้วนะครับ แอดขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่อดทนรอฟังนิยายในทุกๆวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปนิยายใหม่ๆที่จะลงให้ฟังทุกวันกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ